สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ เราลงคลิปเกี่ยวกับรีวิวงานที่ได้ทำในเมลเบิร์นในช่วงเวลา 3 เดือนที่ผ่านมานะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูเนี่ยก็ไปกดคลิกลิงก์ตรงนี้ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดรายได้ค่ะว่ามาทำงานที่ออสเตรเลียเนี่ยรายได้เป็นยังไงบ้าง แตกต่างจากที่ไทยมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็ไปดูได้เลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ค่าแรงขั้นต่ำก่อนนะคะ กฎหมายปัจจุบันที่ออสเตรเลียกำหนดไว้ว่าเราจะต้องได้เงินค่าแรงขั้นต่ำอย่างน้อยชั่วโมงละ 24 ดอลลาร์ออสเตรเลียค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็จะประมาณชั่วโมงละ 550 บาทค่ะ ปัจจุบันนะคะ rate เงินไทยกับออสเตรเลียเนี่ยจากที่ดูสถิติเทียบประมาณในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย range ก็จะอยู่คร่าวๆประมาณ 20 บาทจนถึง 25 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยเราจะขอใช้เป็นค่ากลางๆที่อยู่ประมาณ 22 บาทค่ะ ก็คือ 1 ดอลลาร์ออสเตรเลียจะเท่ากับประมาณ 22 บาทไทยค่ะ แต่ว่าในคลิปนี้นะคะ จะขอใช้ค่าแรงขั้นต่ำเป็น 25 เหรียญนะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ได้ไปทำงานมาเนี่ยไม่มีที่ไหนที่ให้น้อยกว่า 25 เลยค่ะ ก็คือเป็น 25 ขึ้นไปนะคะ ในคลิปนี้ก็คือจะขอเป็นคิดเป็นชั่วโมงละ 25 ดอลลาร์นะคะ จะมาเริ่มดูการทำงานในแต่ละ shift กันค่ะว่าได้เงินประมาณเท่าไหร่นะคะ ที่ออสเตรเลียนะคะ แต่ละที่ทำงานเนี่ยก็จะมีกำหนด shift การทำงานที่แตกต่างกันค่ะ บางที่เป็น shift สั้น บางที่เป็น shift ยาวนะคะ เราก็จะขอคิดเป็น shift กลางๆขึ้นมาอันหนึ่งนะคะ ก็คือคิดว่าทำงาน 1 shift เนี่ยใช้เวลาประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราได้ชั่วโมงละ 25 ดอลเนี่ย ใน 1 shift เนี่ยเราจะได้เงินประมาณ 150 ดอลจนถึง 200 ดอลนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าแปลงเป็นเงินบาทไทยแล้วเนี่ยก็จะมีค่าประมาณชั่วโมงละ 3,300 บาทจนถึง 4,400 บาทค่ะ นี่นะคะ สมมุติว่าเราทำงานเนี่ยทำแค่วันละ1 shift เท่านั้น แล้วก็ทำเฉพาะวันธรรมดาเท่านั้นนะคะ feeling เหมือนว่าไปทำงานเช้าเย็นกลับวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ไม่รับงานเสริม ไม่ทำตอนเย็น ไม่ทำเสาร์อาทิตย์นะคะ1 week นะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้ shift ละประมาณ 150 จนถึง 200 เหรียญนะคะทำเป็นเวลา 5 วันนะคะ เราก็จะได้เงินประมาณ 750 จนถึง 1,000 เหรียญนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าแปลงเป็นเงินไทยแล้วเนี่ย ก็จะเท่ากับ week หนึ่งเนี่ย เราจะได้เงินประมาณ 16,500 จนถึง 22,000 บาทค่ะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำงานแบบนี้ทุก week นะคะ เป็นระยะเวลาประมาณ 1 เดือนนะคะ ก็คือคิดประมาณสัก4 week นะคะ เราก็จะได้เงินประมาณ 3,000 จนถึง 4,000 ดอลต่อเดือน หรือว่าถ้าเกิดว่าแปลงเป็นเงินไทยแล้วเนี่ย เราก็จะได้เงินประมาณ 66,000 จนถึง 88,000 บาทค่ะ และนี่นะคะก็คือรายได้ขั้นต่ำที่เราจะได้ ถ้าเกิดว่าเราทำในช่วงเวลาปกติเฉพาะวันธรรมดานะคะ แต่ว่าที่ออสเตรเลียนะคะ มีกฎหมายที่จะจ่ายเงินให้เรามากขึ้นในกรณีที่เราทำงานนอกเวลาปกติ อย่างเช่นทำงานวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือว่าทำงานวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ เราก็จะได้ rate เงินพิเศษก็คือมากกว่า rate ขั้นต่ำที่เราได้แต่ละชั่วโมงค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าเราทำงานวันเสาร์เนี่ย เราก็จะได้ rate เงินพิเศษขึ้นมาจากปกติ 25%นะคะ ก็คือจากเดิมเนี่ยที่เราได้ชั่วโมงละ 25 นะคะ ก็จะกลายเป็นชั่วโมงละ 31.25 หรือว่าถ้าเกิดว่าแปลงเป็นเงินไทยแล้วเนี่ย ก็จะเท่ากับชั่วโมงละ 187.5 บาทค่ะ หรือว่าในกรณีที่เราทำวันอาทิตย์นะคะ ก็จะได้ rate เงินเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นวันอาทิตย์ในช่วงกลางวันนะคะ ก็จะได้ rate เงินเพิ่มขึ้นมาประมาณ 50%ค่ะ จากเดิมนะคะที่เราได้ชั่วโมงละ 25 ดอลค่ะ เราก็จะได้เป็นชั่วโมงละ 37.5 ดอลค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคิดเป็นเงินไทยแล้วเนี่ย ก็จะประมาณ 825 บาทค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำงานในวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงตอนกลางคืนก็จะได้ rate เงินเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ จากเดิมนะคะที่เราได้เงินชั่วโมงละ 25 ดอลนะคะ เราก็จะได้เงินเป็น 43.75 ดอลนะคะ หรือว่าแปลงเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยจะมีค่าประมาณ 962.5 บาทค่ะ สุดท้ายนะคะ ถ้าสมมติว่าเราทำงานวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ก็จะได้ rate พิเศษขึ้นมาประมาณ 2 เท่าหรือว่า 2.5 เท่าจาก rate เงินปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ชั่วโมงหนึ่งจาก 25 ดอลเนี่ย ก็จะได้เป็นชั่วโมงละประมาณ 50 จนถึง 62.5 ดอลนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าแปลงเป็นเงินไทยแล้วเนี่ย ก็จะได้ประมาณชั่วโมงละ 1,100 บาท จนถึง 1,375 บาทค่ะ นี่นะคะเราก็จะมาดูกันว่าถ้าเราทำงานในช่วงวันหยุดวันละ 1 shift นะคะ เราจะได้เงินต่อวันเท่าไหร่บ้างค่ะ เริ่มจากที่วันเสาร์นะคะ จากเดิมชั่วโมงละ 25 เราจะได้เป็นชั่วโมงละ 31.25 นะคะ แล้วถ้าเกิดว่า 1 shift เนี่ยเราทำงาน 7 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะได้เงินประมาณ 218.75 ดอลนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าแปลงเป็นเงินไทยแล้วเนี่ย ก็จะมีค่าประมาณ 4,812.5 บาทค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำงานวันอาทิตย์ช่วงตอนกลางวันนะคะ เราก็จะได้เงินชั่วโมงละ 37.5 ดอลค่ะ ซึ่งใน 1 shift ถ้าเราทำ 7 ชั่วโมง เราจะได้เงินประมาณ 262.5 ดอลหรือว่าถ้าเกิดแปลงเป็นเงินไทยแล้วนะคะ ก็จะมีค่าประมาณ 5,775 บาทค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานวันอาทิตย์ในช่วงกลางคืนนะคะ ใน 1 ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะได้เงินประมาณ 43.75 ดอล ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำ shift ละ 7 ชั่วโมง เราก็จะได้เงิน 365.25 ดอล หรือถ้าแปลงเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยก็จะมีค่าประมาณ 6,737.5 บาทค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำงานวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ จากเดิมได้ชั่วโมงละ 25 ดอลก็จะได้เป็นชั่วโมงละประมาณ 60 ดอลค่ะ ใน 1 shift เราทำ 7 ชั่วโมงก็จะได้เงินประมาณ 420 ดอลนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าแปลงเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยก็จะมีค่าประมาณ 9,240 บาทค่ะ นี่นะคะสำหรับใครที่ขยันทำงานนะคะทำงานทุกวันเลยวันจันทร์ถึงศุกร์ด้วยทำเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ ก็จะได้เงินเนี่ยเฉลี่ยประมาณเดือนละ 100,000 จนถึง 120,000 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การคำนวณรายได้ที่ประเทศ Australia นี่คือสามารถคำนวณได้หลายแบบมากเลยค่ะ เพราะว่ารายได้เนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะคะ สรุปมาให้ง่ายๆสั้นๆนะคะ มีอยู่ประมาณ 4 อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็คือ rate เงินที่เราได้แต่ละชั่วโมงค่ะ เพราะว่าแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะได้ rate เงินไม่เท่ากันนะคะ บางอาชีพอาจจะได้เงินน้อย บางอาชีพอาจจะได้เงินมากค่ะ แต่ว่ายังไงเนี่ยขั้นต่ำก็คือต้องได้ชั่วโมงละ 24 เหรียญนะคะ อย่างที่ 2 ค่ะ ว่าใน 1 shift เนี่ยเราทำงานได้กี่ชั่วโมงนะคะ บางที่อาจจะให้เป็น shift สั้นประมาณ 4 ชั่วโมง บางที่อาจจะให้เป็น shift ยาวประมาณ 8 ชั่วโมงค่ะ อย่างที่ 3 นะคะก็คือจำนวน shift ที่เราทำค่ะ บางคนอาจจะทำเป็น shift เช้านะคะ บางคนอาจจะทำ shift เย็น หรือว่าบางคนอาจจะทำทั้ง shift เช้า shift เย็นเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ อย่างที่ 4 ค่ะ วันที่เราไปทำงานค่ะ ว่าเป็นวันธรรมดา หรือว่าเป็นวันหยุดค่ะ เพราะว่า ทั้งสองแบบก็จะได้เป็น rate เงินที่ไม่เท่ากันค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนเข้าใจหลักการ 4 ข้อนี้แล้วนะคะ ก็จะสามารถประเมินรายได้คร่าวๆที่ออสเตรเลียได้ค่ะว่ามาอยู่ที่เนี่ยจะได้เงินประมาณเท่าไหร่ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรรอติดตามนะคะ บ๊ายบาย